โอ้ไก่ปวดซะนี่
โอ้ ว้า ของแท้เว้ย
เอาที่ล่ะที่แพ้อยู่
มาอีกแล้ว ไปไสนี่
ไปล่อ
ฮะ
ไปล่อ
รอดไส
ล่อป้า ล่อลูกน้อง
เบิดมือบ่ละเอียดพ่อโตเราแบบที่เฮ็ดเนี่ย
นี่ แต่แต่ แต่จบการแสดง
บอกเขาจงไว้นะเฮียนล่ะ
ใส่เอียด
เอาเอา
เว้ยบ่มีดอกปฏิเจ้าของ
นี่เอ้ยบ่ได้เอาเสือกมานำเลย
ที่เป็นผู้วิทย์หอปฏิมันสิได้หยัง นั่นชอบมาแน่ถือไว้บาดนั่นเออ
เสี้ยนแห
เออ เออขาดซะเนาะบาดนี้
ง่ายดอก
นี่บ่อยใส่
แหไผนี่
เฮ็ดก็
กับ กับพี่เหยียบ
ไปเหลือมหยังไปมันก็ขาด
ไปได้ปลากัดมือกัน
บ่เหลือมอยู่น้ำนั่น
เหลือมอยู่
เอาย่าง
เอามาไก่ซะแนวเลยจิล่ะ
ให้ดิ ย่างมาเห็นหมู
เอ็น
งูหยัง งูสางูสิงงู
ศึกษา
อีสาน
นางแห
งูดังแห
เราทั้งปี แต่เราบ่ต่อพัดหัวบ่ยั่งเลยน่ะ
บ่เหลือเดี๋ยวเพิ่นนะ
ตายข้อเลย
เจ้างูเขียวมันจับปิ่งเลย
ผู้ใดมาอัน
เขาว่างู
นี่นี่
เขาว่างูเขียวหางใหม่กิน
เป็นคนหรือเป็นหมาหรือเป็นงูอะ
สี่พันเลย
เออกี่ยังเลย
จักแม่นหยังล่ะอย่าไปถ่วงมัน มันสิมีกิน
มันบ่กิน
บ่ฮู้ไง
ตบหัวยืนเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวคือจะไปอยู่สามหมูเลย เอาเลยเพี้ยนบ่เลิกหุมโดด หายลิบเลยคน
ย่างไปย่างมารอไปรอมา ไป
อัน
ไปพ่องูนี่นี่อะไรแย่ อู้เขาดีเขาดีเต้นครับ เต้นเลยพ่อมัน
ขนาดไอ้สูงสกยื่นมือขึ้น
นี่เอานั่งลง
นั่งขายาละนั่งลง
เอามานั่งลง
ยาละ
นั่งนี่นั่งกิน
เอาวางไว้ก่อน
ไปใส่ไปใส่
รุดหรือหัก
ตาเชื่อ ตาพื้นหนึ่งอยู่อยู่รถผมแล้วมา
คือยังพอตัว
กูหอบมาอยู่ที่ไปรถ
ใส่ดิ
ยังเฮา
อายะเอาไว้ดูดิอายะ
อันไหนก็จะต่อต้านใหญ่ ต่อต้านใหญ่
เสียนแจ็ค
เรามาอยู่แล้ว
เออเสียนแจ็ค โอ้ยว่านแล้วก็โดดที่ลา
สวย
<laughs> จะว่านในผู้ใดโดด
ของบ้านกูได้หรือว่าบ้านกูโดด
เกมจุ่มก่อน
มันตอนตอนต้นห้ามว่ามันตอนเดียวกัน ตัวกันนะลิ้ว ตัวที่ตามนั่น
ลงฟังบ่
แต่ฟังหลาย ตัวซับกันหนำเลย
กันน้
ก็น่าบอก เป็นแบบหัวหนัง
ไปนั่ง ไปนั่งกัน
ไปฮะ
เดิน
ำเอ้า
ว้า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 
โอ้ยเนาะ เอาแซ่ไปยังมาเบิ้งมีข้าง มีข้างเลย เอง
โอ้โห
ถ้าออกบัดนี้สิสั้นเนี่ย ลงที่ล่ะลงหื้อหืนก่อนหื้อลงฟังก่อน มันจะสีบ่อนไม่ปานบ่หื้อกินนี่นี่ เที่ยงเลยเด้ เที่ยงนี่
โอ้ยจุย เดี๋ยว ลงหือขี่อันนี้อยู่ ลงหือน้ำฟังออกก่อน ลงหืออันนี้น้ำฟังมันออกก่อน
ไม่อยากบ่
บ่หือมันก็บ่บ่อนเด้ หือหญ้าหือขี่อันนี้ออก โทรศัพท์ผู้ใดคือดังคือของข่อยวะ คือดังคือกันแท้
อ่าเว้ย ติดตรงมาติดแหกูเนาะปลาดุก
นี่ก็ง่ายยอม ตรงมันแจ้งมันไม่วัดไหม
ไผว่าได้น่ะมีวิธีวิธีใดก็เฮ็ด
ใส่หมองก็มา
ฮะ เอาไป
ไฟฟ้าอยู่ในกระเป๋านี่
ทำเข้าบ่ โอ้
ใส่แล้วนี่แจกโยนหยังลงไปหั่น โยนหยังลงไป
ไม่
ตะลุดตะตรง
โอ้
ตรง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 
อืม ย้อนเนาะข่อยตอดมันบ่บาน บานมันเปลี่ยน
ก็เบิ่งหมึงนี้ที่มีแต่งาไหมลง
คิดว่างหันได้อยู่คิดเด็ก ว่าง
มันแจ็คลงแถวบัวนี่แจ็ค
แล้วคิดที่ล่ะ
เดี๋ยวรอบัวไม่เกินดู
คิดที่ล่ะต้องให้คิดดูจ้ะ
มันขึ้นบ่ค่อยว่าดูอยู่
ตาพี่ยองหัว ตาหน่อยก็ไม่
ก็ขึ้นย่ำทางแหตลอด
ใจมาเอาบอกหอยอันปีนี้ที่ตรงมันมีบอกหอย โอ้ตายตายตาย เอาเอาหยังเราพา นี่คือเขาบนนั่ง
นั่งอยู่นี่ล่ะ
ล้างที่หลัง ล้างที่หลังคนที่มานั่งใส่หมอ
อื้อเห็นแต่หัวบัด
เลิกเจออยู่ได้ทางไหน
<laughs> คือเห็นแต่หัวเนาะ
นั่งสาดนั่ง นั่งเลย
ตอนมันขึ้นรอบแรกตอนเสียเขาว่าเขาจะว่า แต่อีกหน่อยซุ่มตีเบ็ดลงนะ ในปลาคอ แต่มาขึ้นที่นี่ดีแห้งเลย เนี่ยมองคนใส่หมอง
แจ็ค ตบอยู่
ข้าวทางเดี๋ยวยืนจอบ่ขึ้นเด้อบัด
กูซานี่คือเสียนว่าซานี่ <laughs> ซานี่จอบผ้า โอ้ไก่ปวดซานี่
โอ้
<laughs>
แตกกี่บ่
บ่
บ่แตก
เออ
โอ้ยติดไว้
กลุ่มด้วยกันคือเก่า
โอ้ นี่ขึ้นอยู่นี่ใกล้ๆนี่บัก แจ็คขึ้นอีกแล้วแจ็ค
พาถึงมาน้องกูแซ่บนี่ พาถึงมาน้อง พามาถึง นี่ไปแจ็ค
ถึงบ่ขาถึงดินบ่
หลอกกูเด้ โอ้ สองเขา
อีกศอกหนึ่ง ถ่วมหัวกับอีกศอกหนึ่ง <laughs> เป็นจังได
เฮือบอกเฮืออย่างเดียว เฮืออย่างเดียว
บัวอยากได้อยาก
โอ้ยเลิกแห้ง
ไปบนห้องเนี่ย เนี่ย เนี่ย
มุดมุดมุด มุดมุดมุดงมที่ล่ะ
ลงไปปลดมองแล้ว
น้ำพอ น้ำพอเฮา มีดมีดมะพร้าวงู
มีดอยู่รถ
มันจะไฟโตอยู่นี่
นี่อยู่กกเสาอยู่ต้นไม้นี่
มีดบ่มีมันจะมีตัวนี้
ถ้าจับแหแล้วบ่บ่เนี่ยมัน
ก็ไม่ลืมโทรศัพท์
แซ่บ
โอ้โห ซื้อไปเที่ยวด้วยซื้อไปด้วย ที่ตื่นตื่นแน่นี่นะ
แจ็คน่าจะมีมาพี่หน้าแจ็ค มาพี่ บ่ทันดอก พุ่น
ว่าอัน
ฮะ
อันยังมากันเขาเฮ็ด กูไว้เขาแจมัน ปั้นเฮอลงหาหาหา มาคือแงนสิไป มันก็สิเขาไปดีเหอะ เป็นหยอก
แผนสูง แผนสูง
เอ้ามาหลายคนลงหยอกเลย
แล้วแต่ ได้ยกเบิ่ง ยกเลย ยกเบิ่งเลย โอ้มาละตัวหมื้นี้
ปนแล้ว
โอ้
อืม ตามแต่ทางฝุ่นเนาะกับอ่างล่างเป็นฝุ่นเนาะ แหมลงสายแห้ง
<laughs> ไม่เจกว่าใส่หมองก็ได้แล้ววะเราตึกให้บ่เป็นแล้ววะ
กินกินแค่นี้เออเนี่ย ทางที่ นั่นแหละ คอยเหยียบอยู่นี่
<laughs> อย่าไปกำอย่าไปหลงกำด้วยล่ะ
มันไผ่หิน นี่ล่ะ เดี๋ยวพลิกใหม่พัง
โอ้ยว่าหันคือส่งแดดออกแล้ววะคือมืดเขาคือเก่าละบัด
เฮ้ยเสียไหมล่ะ
เอาหมูไปใส่ เออว่ะไปเบิ่งเขาขุดกระปู
พูด หอดบ่เฮีย นี่ใกล้ๆนี่ไม่ขึ้นไม่นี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 ่
แซ่บ
นั่นนี่พูด
วันนี้
เดี๋ยวก็ตามมองอยู่หั่น ว้า ของแท้เว้ย
เท้าขึ้นนี่ มึงถ่ายรูปมึงอยู่นี่ เอาขึ้นนี่
นี่ยา
หืม
มันได้ต้องคุยยาวลงอันเดียวนะ
เป็นหยัง ปากบ่ ปากไว้ล่ะ
นี่ ไปเหยียบกัน
เขาเลิกใส่เยอะก็แท่งเขาเขาเลิกตั้งยังว่าเป็นหยัง โอ้แก เจ้าลือตัวแกเนาะ
เฮ้ยบ่อยากเว้าเว้ย
วันพร้อมเนาะแกเนาะ
บ่แจกว่าอยากป้อนไข่ <laughs> เขาไปนำบ่รู้แจกว่า เฮ้อ บ่แจกมันมา เอาแท่งของเราเถอะบ่อยากเอาไข่ยัดเข้าไปนำมันวะ
โอ้อยู่แจกก่อนแก
ฮะ
เขาเขาบุญเบิดแล้วก็ว่า เขาบุญเบิดแล้ว
ฮะ
มันบ่หาบางคน
บ่อยู่จังได
หาของหลีแล้ว
สิบ่ยก สิเอาไว้นี่เลย เย้แล้วแต่
ไง ใจเอาขนาดเนาะเอาเอาเราไปพอ แล้วเอาตาเลยเป็นไร
คือบ่ขึ้นมานี่
รุ่นนี้ผ่าน
โอ้จนเบิดกวดหนึ่งพอแห้งเลยเครื่องหนึ่งเพิ่นว่า
แจ็คอยู่วะ
มันนี่บ่แล้ว ถ้าตอนนี้กว่าหายังเรียนไม่ถึง ปลาโคยมาแล้วปลา ปลาโคยย่อย
เมื่อกี้เขาบุญเบิดแล้ว
คนน้อยมาแล้วปลาโยนย ปลาโคเดียว ปลาโยนยอดปลาโคเดียวปลาโยนยอด
มึงมาถึงไหนน่ะ โอ้ ซื้อสิบ่ สิบบาทเดียวสองตัว โอ้ ก็คือบ่ได้สั่น
คือบ่ขึ้นแล้วบัดนี้
เออมันเอาหอย
นี่โอ้ยหน่อยนี่
วางห่าวเลยแจ้งมื้อนั้น
อันต่างเนาะ
อืม เอาแม่เอาแม่
พุ่นนี่กิ่งนี่นั่น ว่าน่ะห้าวเลยว่าว่าอันแหมีเผา
ลงมาเลิกโอ้ย
เออเนี่ยก็งูอยู่ตัวนี้
อืม ใหญ่กว่าซุ่มในนี่อยู่ <laughs> บ่ทันได้งุ่มอยู่ พอได้อยู่ครับ